สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ สวัสดีไปทางเพจรถขุดเมืองบุรีรัมย์ทุกๆท่านด้วยครับผม วันนี้ พามาดูเจ้าพายุครับ นี่ครับเป็นรถเก่าผมเองครับขายมาให้สิงห์หนุ่มกันโยธาคันนี้ เอามาช่วยดึงพี่ใหญ่ครับ ZX สองร้อยขีดหนึ่งครับ จมครับ มารับงาน หนึ่งหมื่น บาท เอ่อเจอดินทรายดูดครับผม งานเข้าเลยคันนี้ โอ้ อันนี้ ว่าไงท่านทท สวัสดีครับ <laughs> ถูกหวยเลยนะ
จะบรรยายยังไง
<laughs>
ซื้อเลขใดดีนะ
ซื้อเลขใดดิ ซื้อเลข สองศูนย์ศูนย์ ตอนนี้ก็จานชูกำลังขุดดินข้างๆออกครับ ย้ายเจ้าวาเลนไทน์มาช่วย เพราะว่ามันสวิงฝั่งนี้ไม่ได้ครับก็เลยต้องย้ายมาช่วยเปิดครับ นี่อู้ อู้ เปิดตูได้แล้วนี่สวิงสบายเลย
เอ้า
อันนี้ใครปิดหน้าปิดตาเนี่ยโอ
โอ้ สวัสดีครับ
้
ขอบคุณครับ
แฟนเพจมิมโรเล็ก Channel นี่เอง <laughs> ดินแห้งนี่ข้างล่างเนาะ แห้งไหม อู้
น่าจะสีเลยเนาะ
สิงห์หนุ่มบอกว่าชอบคันนี้แล้วครับ ไวไวจัด
สี่สิบห้าป่ะ
เฮ้ย
ไม่ต้องเอากลับเลย
สี่สิบห้า
รู้หมดแล้วมั้ง
โอนให้เงินสดเลยสี่สิบห้า
ยิ่งลึกยิ่งไหลนั่นน่ะยิ่งลึกยิ่ง
ฮะ
เอาแค่เห็นอันนี้พอ
สวิงได้ไหมล่ะ
ยิ่งขุดเรื่อยมันจะไหลมาน่ะ
ดินไหลป่ะ เอา
ลองดึงดูก่อนไหม
ติดเครื่องดูดิ
ติดเครื่องไหมติดเครื่อง
เดี๋ยวแบงค์ แบงค์
เครื่องเลย
ไม่ตั้งลำกันนู่นนะ
เอายังไงดึงไปอย่างนั้นไหม
สวิงไปนู่นแหละ ดึงไปนู่น
เอ๊ะนับเนาะ
ว่าตามมาไม่เห็นมาเลยเงียบปิ๊บเลย
โอ้โอ้โอ้
เอา
โอ้เขาได้ไหมโอ้
มันยิ่งขุดมันยิ่งไหลเดี๋ยวมันจะยืนไม่ได้
เอา เอา
เนาะ มันยานมันไหลลงดีนะครับ ดึงเลย โอ้พี่ใหม่มีโอเค
เวลามันนอน
มาดูครับ สตาร์ทเครื่องจะเป็นยังไง ย่า เสียงนิ่มอยู่ดีล่ะ ขึ้นไม่ขึ้นครับมาลุ้นกันหน่อยขึ้นไม่ขึ้น เอา สวิงตัวได้แล้วครับเฮ้ย ไป เฮิบ เฮิบ โอ้ย เฮิบ เฮิบ ไปไปไป อู้ขนาดลอยเลยอู้ อู้ โอ้ โอ้ยไปแล้ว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  ไปแล้ว โอ้ แจ๋ว โอ้โห ยกนิ้วโป้งเลยครับ สิงห์หนุ่มยกนิ้วโป้งให้เลย อู้เร็วเด้ อู้เร็วเร็วเร็ว
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ สามคันเลย
โอ้ไม่ไม่ไม่ไปถ่ายไอ้คันนี้เมื่อกี้
ฮะ
ไม่ได้ถ่ายอ่ะ ลอยอย่างสูงเลยอ่ะ
ลอยเลยเลย
พายุลอยอย่างสูงเลยเมื่อกี้
เราจะลุ้นทางนี้ลืมดูทางนู้น
<laughs> อู้โหลดแรงเนี่ยเออไม่เม่ม โหลดแรงเนาะ ดูอ่ะ อู้ ก็ไอ้วะ ขึ้นแล้ว โอ้ โอ้แรงอยู่ ขึ้นมาได้แล้ว
อ๋อปลอดภัยแล้ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
พอดีใจเลย
ดีใจเลยตาเราดีใจเลย
พญานาย ได้เสียหัวหมูแท้
เฮ้ยดีใจดีใจ
เออ
แกดีใจเลยครับ นี่ครับดีใจด้วยครับขึ้นง่าย ไม่มีอะไรเสียหาย
ปิดกุญแจนะจ้าปิดปิดกุญแจตรงนี้นะ
มีแล้วไม่ยังเสียหาย นี่ครับต้องขอบคุณพระเอกครับจันชูครับ
เออนี่นี่นี่
เฮ็ดต่อเฮ็ดต่อ
ขี่ม้าขาวมาช่วย
เอาลงมาจานชูลงมาจมต่อ
เฮ็ดต่อ
ยังไม่ได้คลิปเลย
เออ
เออ
มาปุ๊บ ขึ้นแล้ว
พี่พุทธเดินทางมาสองร้อยลี้อ่ะเพื่อมาถ่ายทำได้แค่ไม่ถึงห้านาทีเอง
เฮ้ยชูเราขุดได้ด้วยนี่ ชู เราขุดได้ได้ฝั่งนู้นน่ะ
ถ่ายคุณด้วยกันนี่แหละ
ไม่มันมันมันขึ้นแล้วล่ะมันช่วงมันไหนแล้ว
หน้าที่ มันส่งมันได้แล้ว
ฮะ ขุดสระ
โอ้ดีใจครับดีใจกับเสียหนุ่มครับครับไม่มีอะไรเสียหายมากเนาะ
ยอดยอด
นี่ครับเป็นประสบการณ์ครับ
ไม่ไม่
ประสบการณ์นี่หาซื้อไม่ได้นะแบบเนี้ย
หาซื้อไม่ได้แล้ว
แต่ก็ระวังนะครับเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวมันจะไปตกที่ตก
โตแล้ว เอาใหม่เอาบ่นี่
เอาออกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหกล้อมาใส่ทีเดียวเลยก็ได้
เอาออกแล้วนี่
อืม
จะเอาไมโครไปไว้บ้านเขาคันหนึงแหละอันดับแรก
อืม
อู้เหม็นอะไรนะ
โอ้มาเด้อขวัญเอ้ยเสียแบง
ปลาตุ้งปลาตุ้งมาแล้วขึ้นแล้ว
ไหน ฮะ
มายังแวบๆไปเลย
ไปแล้ว
อะไร ยังไม่ได้หายใจเลยไป
ใครนะ
ยังไม่ได้หายใจเลยขึ้นเลย
อ๋อ
สองวิขึ้นเลย เออ
ถ้าเราไม่ขูดลงไม่ขึ้นเนาะ
ไม่ขึ้นหรอ
พอแล้ว
ชัน
มันสวิงไม่ได้ดิ
เดี๋ยวผมจะเอาไม้ออกผมก็จะเคลียร์ ตามมูนี่เนาะมาถมถมพอมันเรียนอะไรก่อนเราจะไปว่ากันอาจจะเป็นโครงการถมเนาะต่อไปว่าอาจจะก้นดอก
ก็จังว่านั่นแหละ
ต้องถม
แม่น
ทำให้สัตว์เสียหายเบิดเอาดินดานมาถมเลย
โทรโทรเว้าน้ำเล่าเด้อนะนะก็ผมขวดขวดลงมามัน
กับอีแตงให้เออให้มันเข้าอะไรคือเก่ามันนะ
รถมันเข้าออกได้
หางกระดกเลยนะ
โอ้บ่อยากมัน
พายุหางกระโดดเลยเมื่อกี้
หางขี่ฟ้าเลยนะ
แม่นแล้วมันบ่แม่นแนวเออ
ตัวมันขึ้นได้ได้ไอ้คันมันขึ้นบ่ได้ในงานเขาเลย
แห้งเติมได้นี่บักไฟนี่
นี่แล้ว
โอ้เสียหายหลาย
สิขึ้นจังใดล่ะมัน ที่ครับ
บักไฟนี่ไม่ใช่ธรรมดานี่หางตูดเหมือนกันนี่
พื้นที่มันแคบนะหมอแม่นหยังหรอก
ฮะ
พื้นที่มันแคบ
ตูดกระดก
ขนาดปั๊ม
ตูดกระดกเพราะคันนี้ดึงหรือเปล่า
ขนาดสปริงปั๊มเสียเลยนี่
เพราะคันนี้ดึงเนี่ยคันนี้มันดึงตูดกระดก
อันนี้มันแรงนะ
หืม
ลอยเลยเหรอ
รถนี่แรงด้วยแหละถ้ารถไม่แรงไม่ขึ้นหรอก
อืม
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ
ครับ ครับผม
คลิปนี้สวัสดีครับ
โอ้แฟนคลับหลาย
สวัสดีครับแฟนเพจมิมโรเล็ก Channel
โอ้นั่นไหล
ดีแล้วมันขึ้นเร็วนะขึ้นง่ายนะนะ
กี่ชั่วโมงรถคันนี้
มื่นเท่าไรไปมื่นสองไป
ตรงที่ไหนตัดขึ้น
ฮะ โอ้หมื่นหนึ่งพันเองนะ
อ่ะเจ็ดหาศูนย์สองเลย
ชั่วโมงน้อยเลยเนาะ
เอามาตอนแรกเก้าพันกว่า
นม นม
นี่นะ
เจ็ดหาศูนย์สองพอดีแล้วน่ะ
โอ้
อ๋อแฟนครับ เลขออกมานี่
ชั่วโมงยังน้อยๆอยู่เลย
เออเลยออกมานี่แหละนะ
จัดไป
วันที่สิบหกเนี่ยมา
นี่ทะเบียนดิสมมติ
จัดไปสิ
แม่ทะเบียนอยู่ตรงหัวเก๋งอ่ะ
เออนั่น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 ทะเบียนอยู่นั่นน่ะ
เจ็ดห้าศูนย์สอง
เออ
เออมันมาออกมานี่พอดียังวะ เออ
ออกมานี่แหละ
ห้าศูนย์สอง
ซื้อเอ็มร้อยซื้อนี่ไหม
อันบ่ว่าเจ็ดห้าศูนย์สอง
แต่ชูเท่าแกบอกว่าให้ลงแต่งตรงนี้หน่อย นะ
โอ้เอาขึ้นเลยมา
รับต่อเลยนี่ หมื่นหนึ่งนี่ หมื่นหนึ่งรับต่อเลย
โอ้ย ไม่เอาไม่เอา
มันยังไม่ได้สิบนาที
กูยกขึ้นเอา มึงยกก็ขึ้น ยังไม่ครบเวลาเลยเนาะ
กูรู้มาไม่ทันเลย
นี่ก็เลยจะมาคืน
โอ้รถคันนี้มันยังใหม่อยู่ตัวนี่ชั่วโมง หมื่น หมื่นกว่า ปั๊มแห้งดีไหม
กินข้าวไหมล่ะ
โอ้ เต็มเลยดิน รถหมื่นกว่าชั่วโมงเองเหรอน้อยแท้ ไม่แบ่ง ชั่วโมงแท้ปะ
แบงค์ ไปจมตรงไหนอีกไหม
พอแล้วเลย
อันนี้มันขุดอะไร
ก็จะขุดบ่อปลา
ขุดบ่อปลา
อ๋อนี่มันไม่เจาะนี่มา
ไป
บอกให้เท่าแกซื้อท่อยี่ขั้นหนึ่ง
ว่าอยู่
งานเล็กเอาตัวเล็กมา งานใหญ่ก็เอาคันใหญ่ไป
ปลาข้างนี้
นี่มอเตอร์แท้ป่ะ
ครับ
ฮะ มอเตอร์ติดรถ
มาจากกับรถเลย
Made in เวียดนาม
ดินด่วนสายล่อง
นี่ Made in เวียดนาม
สาวดาวดีครับ มาดูไม่ทันเลยโอ้
โอลิง
ยังไม่ทันถ่ายคลิปเลยขึ้นแล้ว
เพแห้งดีเลยใช่ไหม
ซึมอยู่
ซึมอยู่ป่ะ
ทำไมปั๊มตัวนี้เขาวาง
ภายใน โอ้รถยัง ชั่วโมงน้อยมากเลยหมื่นกว่าชั่วโมง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขึ้นเป็นที่เรียบร้อย ไม่หนักหนาเท่าไหร่
แยกไว้อยู่ภาพแยกน้ำกัน แต่งานมาอีกเกือบร้อยหน่วย
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน
แถวนี้แหละ
ขุดบ่ออะไร
พันสองร้อยคิว
กี่เยอะไหม
แล้วแต่เราจะเอาแต่ผมไม่กล้ารับเยอะเอาแค่พอ
บอ
เกือบหกสิบบ่อ
อู้
ใจแล้วเนี่ยคันลายส้มลายสนใจแล้ว
เจอกันใหม่ครับผม